ปุ้มกับปุ้มอยู่บอกกับปุ๊บ อยู่บอกกินอะไรกันวะ อ๋ำยาย
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามาค่ะมามากินหมูกระทะนำกันอากาศเย็นๆสบายๆจริงๆนะพี่น้องเนาะ
สวัสดีครับ
หมูกระทะ
ร้อยเลยร้อยเลย
อันข้างบนกินได้แล้วนะ เอา นี่น้ำจิ้ม
ขีบ ขีบมาก่อนเดี๋ยวฮก มาน้ำจิ้ม
ไม่เผ็ดหรอกแซ่บๆกระเทียมพริกสด คนให้เข้ากัน นี่ป้าก็จุ่มไปก็ได้นะไม่ต้องยกไปหรอก โอ้กระเด็นอยู่ตัวนี่
โอ้ ใจเย็นลูกพี่
อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก กินด้วยกันค่ะ อย่างนี้เลยอ้วน อืม อันนี้พริกหนุ่ม
อืม
อร่อยไหม มีแตงกวาด้วยนะข้างล่างก็มี
อืม
นี่ใหม่ก้อนอ้วน
ร้อยนะเอ้ย มันมัน
เสียงแตกสาวเลย
มัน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 ไล่ลงไปในน้ำเราเอาขึ้นมาอีกที่นึงก็เรียบร้อย กระทะดีจัด <laughs> แต่มันลื่นดัก อืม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  อืม กองขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ
ช่างมัน
อืม
วันนี้ป้าไม่ได้กินหรอก ห่วงตาอันนั้นนี่หันอ่ะ
เออ แมน
เอาไว้ก่อนกันหัน น้ำจิ้มคือเผ็ดแท้ ยำถือบักพริก
เอ้าใส่ใส่ปีกโรยไปอ่ะ อืม
อือหือ ว้ามันเผ็ดพริกหนุ่ม
อืม
หมูสามชั้นสไลด์ค่ะมักเอา อุ้ยอืมหาม
อืม
ขนาดบอกว่ามันไม่กระเด็นนะเนี่ย ป้าต้องกินแบบหนู อร่อยเนาะ
อืม
กินกับพริกหนุ่มอร่อยมากพริกหนุ่มพริกหยวกได้หมดนะอร่อย
อืม
อืม อืม เออทำไมไปตังไม่ค่อยเจอร้านหมูกระทะ
มือ
ตรงไหนอ่ะ
อืม
ในเมืองเลยเอาอย่างที่กินเอา
อืม
แถวบ้านป้าไม่มีร้านใช่ไหม
ได้ เราไปเปิดที่หน้ารวยนะ
ไม่ด้วยหรอกไม่ไปหาเปิด
คนไม่กินอะไร
อืมให้กินเอาไม่ต้องไปเปิดหรอกน่าพี่น้อง อืม ห่อผักอย่างนี้นี่ อืม ไม่หยิบไปเมิด พอจะกินได้เตี๋ย
กลัวมันล้น
หรือถ้าล้นจานเชียว
มาอยู่ในจานเต็มหมด
อืม อ๋อใช่มันโดนน้ำจริงด้วยป้าเออว่ะหนูลืมว่ะเอาใหม่เอาออกข้างนั้นอ่ะ อืมรู้แล้วที่สาเหตุที่มันกระเด็น
ก้อยก็บอกว่ามันโดนน้ำเอาขึ้นมาบางไหมมันก็กระเด็น
อืม ซื้อแบบนี้ มันเปิดไฟได้ตลอดนะ
อืม
มันไม่ไหม้อ่ะ ไม่เหมือนอันแบบเก่าแล้วนะอืม
อย่างนั้นแบบเปิดฟ้าตั้งไปก็ตะลอกกับกระทะไป
อืม
ใจดีใจดีอันนี้
อร่อยมากเลย
ได้แป้งไปนิดนึง ราคาแป้งเนาะ เราก็สั้นห้าเจอกล้องอ่ะ
เขาเรียกว่าความสะดวกสบาย
เออ
เขาเรียกว่าเตาปิกนิก เขาเรียกว่ากระทะซื้อแยก
มันตอดป้าข้างบนนี่อะไรกันแล้ว <laughs> ดีใจเก่งโกเต้ว่ะ
ไม่ติดกระทะ
เนี่ยยางปื้อไม่ใหญ่ติดนี่
อืม
โอ้เป็นได้เลย
ของยี่ห้ออะไรเนี่ย
ตานกนางนวลซีกั้ว
อืม กระทะดกนางนวล อะไรปินิกลักกี้เฟรมพี่น้อง ตัวอย่างหนึ่งนะว่านะ
อืม
อร่อยมาก
แล้วมาชีวิตสะดวกสบาย
บอกว่าแล้วคลิปเหมือน
อ๋อ
เออ
เออ นั่งอยู่ตั้งนานหนึ่งอึ้งเอา เดี๋ยวจะเอาในน้ำไปใส่ลงไหม <laughs> กระเด็น ว่าบักได้กิน
พี่ไปได้จานของความเป็นพุ่น
อืมมันมาแรงหมาก
อืมจบละ
<laughs> แรงหมากลงน้ำ
แมลงไม่ได้กินดิ เงาะพี่น้อง
<laughs> มันมันกินมันไปนิดนึงใส่ลงใส่ลงเลย ฮะ ไก่เล่กิบแล้วก็ไปให้กินกันนะ เลยเตี้ยวตายไม่ก่อยเห็นน้ำมูกระตะก็มากินกันเลย
กิน แต่เราไม่ค่อยออกไปข้างนอกไง
เรากลับไปไม่ไก่ไก่เห็นเบอ เดี๋ยวรอบนี้ไปเลยแล้วที่มีไหม
ค่อยไปกินแต่ติ่มซำ
เออติมซ้ำนี้กินกันจังเลยว่ะ
กับชาบู <laughs> พอข่อยท่านเห็นร้านหมูกระทะ
เมืองตังนี่ขึ้นเจอเลยติมซ้ำเนี่ย
อืม
โอ้นี่เรากินเป็นถ้วยเลยวันนี้ไล่เติมไล่ที่แล้ว
อร่อยมาก
ถ้ากินเป็นจานก็ไล่จานแล้วเลย
ที่ปลาซื้อมาน่ะ สองถาดนี้นะ
อืม
อันเบลเลอร์อ่ะ อืม
เนี่ยดูน้ำมันมันหยดลงไปข้างๆนี่ ไอตัวกระเด็นเนี่ย
อืมอืมจบ
เราก็ไม่ย่านเยอะมากเดี๋ยวมันดีล้นนั่น พอเย็บอันนี้อนุล้นนะ
อืม ไม่
ตอนแรก
หนูความตก
เบาอยู่เบาอยู่ ตื่นนอนแล้วก็ วุ่นวายแล้วทีนี้
อืม
สุดยอดอีหลีว่ะ น้ำจิ้มก็ต้องตำให้มันตึงๆนะเนี่ยเนี่ย
พอเข้าปากแล้วกัดนี้ดูอร่อยมาก
อู้มาออเป็ด
ไม่เผ็ด อืม เอาอยู่ดู มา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 อิ่มแล้ว โอเคให้หนูกินข้าวเหรอยายป้อนข้าวหนูเหรออืมเอาอยู่อยู่ อืม เอาอยู่อยู่
อืมก็มากัน
อืม มือมาให้
จะเอาแตงกวา
โอ้เกือบรุด
นะ เออ
อืมอืม อืมเอาใส่รองเท้าก่อนเอายกขาขึ้น อืม อืม เออเอามามากินให้ดูเลย เออ
เอาหรือเปล่าเอา
เรากินกันอย่างนี้เออ
อืมเอาเสร็จแล้ว
อร่อย อืม อร่อย
โอเคไหม
โอเคไหมเอ้าแม่จะกินมั้ง
กระโป้งกระโป้งอ่ะอยู่บอกกระโป้ง อยู่บอกกินอะไรกันวะ
<laughs>
อ๋ำยาย อืม
มันกินกับมาม่าเหรออืม
อืมอืมอืม
อืม อืมอร่อยอันนี้พริกกินได้ อืมเอาเยอะๆเลยเถอะไม่ติดกัดนิ้ว อืม อ๋ำ อืม อ้ำอ้ำอืมอืมอืม
อ้ำอ้ำ
อืม บายอ๋อเกือบรุดอีกแล้ว อืม อืม เอาไปหายายเหรอ อ่ะ เอาไปหายายไปป้อนยายนะ เอาแตงไปป้อนยาย บอกอ้ำอ้ำ
อย่ากระเด็นเลยลูกบ่าว กระเด็นนักเร่งโอ้ ใส่ได้
อร่อยมาก
โอ้ ร้อยนะเติน
อืม
กระเด็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
แซ่บบ่อ้วน
สุดยอด
อันนี้มันร้อนกินไม่ได้
มาก
อุ้ย
ไม่ร้อนมาก
บอเอาเข้าปากสิล่ะ
เขาก็กินเยอะนะ
อืมกลัวไม่ลวกปาก
อืม
อืม อร่อยมาก
อืม โอ้โห ลดลงไปเลยอย่าเอาขึ้นมาแล้วใต้น้ำ อ้าวลงไปอีก
เดี๋ยวขึ้นมานะ มันกระเด็นนะ
อยู่ริมนั่นแหละ เอานอนเร็ว
เหรอ
เออขึ้นจากกระทะจุ่มเลย ลิ้นป้องไอ้เจน
อืมจบแล้วอ้วน
ไอ้จินนั่นเจ้าอ่ะมันต้องให้กินว่ะ <laughs> มันว่ามันลดอะไรตีเดียว
เฮ้ยอร่อยป่ะหรือว่าไม่ได้กินนานละ
อืม แต่มันต้องไล่ลงเลยวะ อืม
อืม
แต่กระทะนี้ดีมาก ทาน ไป
ส่วนใหญ่คนกินหมูกระทะเขาก็ไม่ค่อยกินน้ำหรอกเขากินแค่ผักกับเนื้อ
จะจะ
เอาคำสุดท้ายแล้วนะไปกินหลังไมค์เนาะ
กินไปได้จานอ่ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ
อืม มันไม่จบไงต้องเคี้ยวผักก่อน อืม
มันกะ อืมอืม เลยน้ำมัน
อ๋อพี่น้อง
จะติ่งติ่ง
เมนูวันหยุด ขอกับอากาศผัก เริ่มเมกินเด้อ อยากได้หลายอยากกินแซ่บ ซื้อมาหมักไม่ให้เอาพี่น้อง รับรอง คุ้ม นะคะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า